สวัสดีค่ะ แอดมินทาฮาดาไทยแลนด์จ้า วันนี้นะคะแอดมินจะเอาชามารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยชาของเราเข้าแทบจะครบทุกรสแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ชาอันแรกตัวฮอตฮิตของเราก่อนดีกว่านะคะ นั่นก็คือแทนแทนชาฟักทองถั่วแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งชาฟักทองถั่วแดงของเรานะคะ ตอนนี้ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งที่เกาหลีเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบกล่องแบบนี้นะคะอยู่ที่ 20 ซองค่ะ 1 ซองนะคะ 1.5 กรัมคูณ 22 ก็คือทั้งหมดนี้นะคะมี 30 กรัมค่ะ ฟักทอง 70% แล้วก็ถั่วแดง 30% นะคะ สามารถชงในน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นได้สบายๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะวันหมดอายุนะคะอยู่ด้านนี้อยู่ที่ 2023 ค่ะ เก็บกันยาวๆไปเลยจ้า อันนี้เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เลขจดแจ้งนะคะ มีอย.เกาหลีเรียบร้อยนะคะ รวมถึงมี HACCP ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นมาตรฐานของการเลือกวัตถุดิบในการเข้ามาทำ รวมถึงกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ